เปิดคำตอบผู้จัดการเอสกันตพงศ์วัดดังปมดราม่าฟื้นแล้วทำไมปิดข่าวกลายเป็นประเด็นสุดฮือฮาที่พูดถึงกันอย่างมากสำหรับเรื่องราวของเอสกันตพงศ์บำรุงรักนักแสดงพิธีกรหนุ่มชื่อดังที่วูบหมดสติไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหลายคนอธิษฐานให้ฟื้นไวๆแต่ต่อมาเพจดังวัดท่าไม้โพสต์ภาพก่อนลบออกไปเป็นภาพที่เจ้าอาวาสวัดท่าไม้และภรรยาครอบครัวหนุ่มเอสและมีหนุ่มเอสนั่งพนมมือถ่ายรูปด้วยกันจนหลายคนสงสัยว่าฟื้นแล้วหรอถ้าฟื้นแล้วจริงๆทำไมต้องปิดข่าวและทำไมทางเพจวัดถึงต้องลบภาพออกไปวันนี้วันที่สิบสี่มิถุนายนหกหกข่าวบันเทิงช่องแปดเผยว่าทางทีมข่าวบันเทิงช่องแปดได้ติดต่อไปทางวัดก็ได้รับคำตอบว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูลก่อนจะสอบถามไปทางผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มเอสก็ได้อัปเดตว่าภาพนั้นยังไม่รู้ความชัดเจนยังไม่ขอตอบอะไรถ้ามีอะไรคืบหน้าขอให้รอทางภรรยาและครอบครัวเป็นคนชี้แจงเองดีกว่า